บทที่ 14 เอกภพ ผมรู้ว่าคุณกำลังจะถามอะไร มีนรีบตัดบท ผมขอเป็นฝ่ายถามคุณแทนดีกว่า แต่ยังไม่ต้องรีบตอบผมก็ได้นะครับ พิจารณาให้รอบด้านก่อนค่อยมาตอบ เขาเสนอ ผมขอถามว่าความสลับซับซ้อนที่ยิ่งยวดของคลื่นความถี่ในแต่ละลำดับชั้น จนทำให้เกิดเป็นรูปแบบของสรรพสิ่งในจักรวาลที่สมบูรณ์นี้ มันเกิดขึ้นจากความบังเอิญ หรือว่ามีการกำหนดมันขึ้นมา มีนถามพร้อมกับยิ้มน้อยๆ เก็บไปคิดก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบตอบ เขาถาม ผมคิดว่าตอนนี้ผมอธิบายเรื่องนี้มาได้เกือบจะครึ่งทางแล้ว มีนประเมิน ยังไม่ถึงครึ่งทางอีกหรอครับ ผมรู้สึกว่าสมองผมน่าจะไม่พอสำหรับอีกครึ่งที่เหลือนะครับ ผมเริ่มท้อ เอาน่า ผมว่าคุณเก่งมากเลยนะครับ ที่สามารถทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ภายในเวลาไม่กี่นาที มีนกล่าวชม หรือครับ ผมว่าคุณประเมินผมสูงไปหน่อยแล้วครับ ผมตอบ ไปต่อเลยนะครับ เขาถาม ครับ เราผ่านเรื่องพลังงานระดับเล็กวงเล็บอนุภาคได้แล้วนะครับ ต่อไปจะเข้าสู่ช่วงที่2คือช่วงพลังงานระดับใหญ่ ซึ่งเป็นพลังงานระดับจักรวาล และเลยไปจนถึงสุดขอบของพื้นที่และเวลาหรือเอกภพ เขาเกริ่นช่วงนี้ขึ้นมาแบบอลังการจนทำให้ผมรู้สึกหนักหัวขึ้นมาทันที โอ้ย เมื่อกี้แค่เรื่องระดับเล็กๆ ผมยังแทบจะเป็นลม นี่เรื่องระดับใหญ่ ระดับจักรวาลเลย ผมคงรับไม่ไหวมั้งครับ ผมโอดครวญ ตอนนี้ผมเริ่มคิดว่าทำไมผมต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วย เดี๋ยวก่อนครับ ผมท้วงขึ้น ก่อนจะไปต่อ ผมคิดว่าคุณไปไกลเกินไปไหมครับ จากที่ผมถามแค่ว่าที่นี่ที่ไหน แล้วมันมีไว้ทำไม ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมผมต้องรู้ในสิ่งที่คุณกำลังจะอธิบายให้ผมฟังนี้ด้วย มันดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าครับ ผมพูดสิ่งที่คิดขึ้นทันที ใจเย็นๆครับ เกี่ยวแน่นอน เพียงแต่ว่าความจริงบางอย่างมันต้องอาศัยความเข้าใจทั้งระบบ หากผมบอกคุณแค่บางส่วนว่าอะไรเป็นอะไร มันก็อาจจะเป็นคำตอบสั้นๆ ที่รู้ได้เลยว่าอะไรมันคืออะไร แต่สุดท้ายคุณก็ต้องมีคำถามตามมาอีกว่ามันทำงานอย่างไร มันมาจากไหนอยู่ดี เขาอธิบายด้วยความอดทน โอเคครับ งั้นต่อเลยครับ ผมยอมรับสภาพ มีนทำท่าคิดสักพักก่อนจะเริ่มสำหรับช่วงนี้ผมจะพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจอย่างง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะครับ ผมจะข้ามความจริงบางเรื่องไปบ้าง โดยจะพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเพื่อความเข้าใจในประเด็นที่เรากำลังพูดถึงนี้เท่านั้น เขาออกตัว โลกคู่ขนานนี้เป็นหน่วยย่อยที่สุดในระดับเอกภพและก็เป็นหน่วยที่สำคัญที่สุดด้วยเช่นกัน ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงแรกที่เราพูดถึงสิ่งที่เล็กที่สุดคือสสารเริ่มต้นที่เป็นหน่วยที่ย่อยที่สุดในระดับอนุภาค และเป็นหน่วยที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน มีนอธิบาย หรือพูดอีกอย่างว่าสสารเริ่มต้นเล็กที่สุดในระดับความเล็ก ส่วนโลกคู่ขนานนี้เล็กที่สุดในระดับของความใหญ่ เขาเสริม และทั้งสองสิ่งนี้ต่างก็มีความสำคัญที่สุด เพราะว่ามันเป็นต้นกำเนิดพลังงานของทั้งสองระบบ หรือพูดง่ายๆว่าสสารเริ่มต้นคือต้นกำเนิดพลังงานในระดับเล็ก ส่วนโลกคู่ขนานคือต้นกำเนิดพลังงานในระดับใหญ่ เขาพยายามย้ำให้ผมเข้าใจ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาอธิบายว่าโลกคู่ขนานนี้กำเนิดพลังงานได้อย่างไรนะครับ ผมขออธิบายลักษณะทางกายภาพของโลกคู่ขนานนี้ก่อนว่ามันเป็นอย่างไร โลกของคุณและโลกของผมต่างมีระบบสุริยะจักรวาลเป็นของตนเอง ถึงแม้ว่าลักษณะทางกายภาพจะมีความต่างกันอยู่บ้าง เช่น ดวงอาทิตย์ของผมจะใหญ่กว่าของคุณประมาณ7ใน10ส่วน ส่วนโลกผมจะมีขนาดเล็กกว่าโลกของคุณประมาณ1ใน8ส่วน ระบบสุริยะจักรวาลของคุณมีสมาชิกดาว 8-9 ดวง ส่วนระบบสุริยะจักรวาลของผมมีสมาชิกดาว 5-6 ดวง ที่ผมไม่ชี้ชัดว่าสมาชิกดาวของสุริยะจักรวาลของเราทั้งสองนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ เพราะมีดาวสมาชิกอยู่1ดวงที่เราใช้ร่วมกัน กล่าวคือมันจะโคจรไปและกลับระหว่างสุริยะจักรวาลของเราทั้งสองในทุกๆ 3,600 ปีถึงแม้ว่าหลายอย่างทางกายภาพของระบบสุริยะจักรวาลเราจะต่างกัน แต่กลไกภายในระบบโลกของเรานั้นกลับมีความเหมือนกัน ชนิดที่ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา การหมุนรอบตัวเอง ระยะเวลาของการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ค่าของแรงโน้มถ่วง และอื่นๆ ดังนั้นโลกของเราทั้งสองจึงมีลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศที่เหมือนกัน มีวันเวลาเหมือนกัน มีฤดูกาลเหมือนกัน มีกระบวนการของระบบนิเวศเหมือนกัน ตลอดจนมีระยะเวลาการโคจรรอบระบบกาแล็กซี่ที่เท่ากันด้วย เขาอธิบาย มหัศจรรย์มากเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่จะเป็นเรื่องจริง ผมรู้สึกพิศวงกับสิ่งที่เขาเล่ายังมีให้คุณต้องพิศวงอีกมากครับ เขาเสริม ทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่ตั้งของทั้งสองโลกดูบ้างครับ จักรวาลของเราทั้งสองตั้งอยู่คนละด้าน รอบจุดศูนย์กลางกาแล็กซี่เดียวกัน หรือที่พวกคุณเรียกกันว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นแหละครับ แต่สำหรับพวกเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าซีเนเทรียน โดยจักรวาลของเราทั้งสองจะตั้งอยู่คนละด้านของพื้นที่ว่างตรงกลางจุดศูนย์กลางซึ่งหากเราวัดเป็นระยะห่างตัดผ่านระหว่างพื้นที่ว่างนั้น จักรวาลของเราทั้งสองจะห่างกันราวๆ 240 ล้านล้านปีแสง โอ้โห ถ้ามันห่างกันขนาดนั้น ทำไมผมถึงมาที่นี่ได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีล่ะครับ ผมพิศวงหนักขึ้น การอธิบายเรื่องนี้มันจะเกินความสามารถในการทำความเข้าใจของคุณมากพอสมควรครับ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่มนุษย์โลกอย่างคุณไม่สามารถทำความเข้าใจ หนึ่งในนั้นคือเรื่องกลไกของเวลา ซึ่งพื้นที่ว่างที่มีลักษณะเป็นรู หรือเป็นศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานี้ ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่อยู่นอกกฎเกณฑ์ของเวลา และเมื่อมันประกอบกับปรากฏการณ์อะไรบางอย่าง ที่มันตัดผ่านพื้นที่ว่างนี้ ผลของมันจึงเป็นความพิศวงอย่างที่คุณรู้สึกนั่นแหละครับ เอาไว้ให้คุณเข้าใจเรื่องราวของโลกใบนี้ทั้งหมดก่อน คุณน่าจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายกว่านี้ครับ เขาตอบ ครับ ผมตอบ ในเอกภพทั้งหมดประกอบด้วยกาแล็กซี่แบบเดียวกับของเรานี้อีกมากมายจนนับไม่ถ้วน เปรียบเสมือนเม็ดทรายที่อยู่ในโลกของเรา โดยมีกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพพอดี เขาอธิบาย ภายในกาแล็กซี่แต่ละกาแล็กซี่ก็บรรจุระบบสุริยะจักรวาลและดวงดาวต่างๆ ไว้อย่างมากมายนับไม่ถ้วนเช่นกันเนื่องจากระบบสุริยะจักรวาลของเราทั้งสองอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็อยู่ในตำแหน่งตรงกึ่งกลางเอกภพพอดี จึงเปรียบเสมือนว่าโลกของเราทั้งสองนั้นอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของเอกภพหรือมหาจักรวาลนี้ด้วยเช่นกัน เขาอธิบายอีก และระบบของดวงดาวทั้งหมดตั้งแต่ระบบที่เล็กที่สุดไปจนถึงระบบใหญ่ที่สุดนี้ ไม่มีระบบไหนเลยที่หยุดนิ่งอยู่กับที่มันมีการหมุนอยู่2รูปแบบคือ 1. การหมุนรอบตัวเอง และ 2. หมุนรอบระบบที่มันดำรงอยู่ เช่น โลกของเราหมุนรอบตัวเองในขณะเดียวกันก็หมุนรอบระบบสุริยะจักรวาล ทุกสิ่งจะต้องมีระบบการหมุนอย่างน้อยหนึ่งรูปแบบ บางระบบไม่หมุนรอบตัวเองแต่โคจรรอบผู้อื่น บางระบบอย่างเช่นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราจะหมุนรอบตัวเองแต่ไม่หมุนรอบผู้อื่น เพราะเนื่องจากมันเป็นจุดศูนย์กลางของระบบใหญ่ที่สุด